มาแล้ว
เราจะเป็นการลูกแล้วเห็นบอกว่าจะไปมอบตัวเนี่ยจะไปไกลเกลี่ย น่าจะไปแจ้ง ค่ะเพียงแต่จะไปไกลเกลี่ยนะ ไกลเกลี่ยอะไรไม่อยู่กับลูกผมเนี่ยนะ นะโอเค
พาไปที่ระยองค่ะมีเหตุสะเทือนใจนะคะลูกสาวพาคุณพ่อที่พิการไปทิ้งไว้หน้าบ้านค่ะคือบอกว่าไม่เอาละอยู่กับพ่อทะเลาะกับพ่อตลอดไม่เลี้ยงดูแล้ว
จริงๆเราออกเที่ยวก็ทันแต่พี่โต้งแค่อยากให้เราไปไว้เฉย
คุณพ่อค่ะ
เที่ยงแล้วสุดสิเฮ็ดอหย่างแล้ว
เพราะว่ามันใกล้เอง เราก็ไปถึงก่อนเป็นครึ่งชั่วโมง
ซ้อมซ้อมพี่โอก็ใส่
วันนี้เจอกันที่รายการคุยแซ่บโชว์นะคะท่านผู้ชม เวลาบ่ายโมงตรงเป็นต้นไปทางช่องวันสามสิบเอ็ด จี เอ็ม
มาร์คมาร์คทองคำที่ใช้สำหรับ
โยกเขามีเตารีดบ่
มีค่ะ
อันนี้สร้างผม
นี่ตรงไหนคะ
โอ้โห อันนี้สร้างผม
ไม่เขา เขาไม่ได้ทำชุดให้พี่เลย
ล่าสุด กางเกงบอสยับ เราไปให้แม่บ้านโรงแรม
ไปไป
บ่ได้บ่แล้วยอมส่งยับเลยเหรอ
แบบรอเลย
เขาบอกว่านี่ยัง อ๋อมาร์คทองคำมาร์คที่ใช้สำหรับอ่ามาร์คไว้ก่อนแล้วก็แต่งหน้าได้เลย
ต้องเทาอายุในรถตูนว่า
แม่
ทำเองหรือว่า
ใช่ไหมพี่อาร์ต
ใช่แล้ว
ธุรคือมีคนลงทุนให้
ลงทุน
ก็เหมือนที่ก็เหมือนนั่นแหละที่เราไปแต่ง
ของบริษัท
อืมแล้วก็มีแบบ
ที่มันไปแต่งให้
แต่มันจะมีอยู่สองตัว
โลก้า
เวก้า
เวก้า
ก็คือเอ่ออันนี้คือ เป็นมาร์คสูตรเข้มข้นที่สามารถแบบว่า มาปุ๊บก็คือหน้าแบบชุ่มฉ่ำแล้วก็แต่งหน้าต่อได้เลย ตอบโจทย์สำหรับเราแล้วก็ทุกๆคน
ไม่ต้องถอดหรอกเนาะถอดไหม ถอดบ่ เล่า
ไม่ต้องถอด มันก็ไม่ได้ออกดูเป็นทองเท่าไหร่ มีแบบ
สาวไปรับผู้ชายคนนี้
ผีดีกว่า
มีผู้
เสียงเสียง
เห็นว่าเป็นขนแมวหรอก มาดูแลเลย
เบื้องต้นทางเจ้าหน้าที่จะเข้าไปเจรจากับลูกสาวเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็จะถามหาข้อเท็จจริง
ปกติมันต้องถอดออกแล้วเก็บต่างหากไงไอ้นี่
ของมันต้องใช้
ยัง thank you
ต้องลอกลอกอันเก่า
คนยัง คนยังงาม
คนในกระเป๋า
โอ้โห มันคือง้อ คอยหมดอยู่โคราชสิพากันนอนโคราชเป็นลมแรง
ค่ะครับเรื่องครับ
โอ้ เห็นเนี่ยใจมันโผดหาล้านตามหาล้านก็ถ่าย
ใจ นี่แบบว่าส่วนงูมากินอาปลาอยู่อยุธยาอยุธยาผมเลยไก่ว่า
ที่ยังก่อน
อยากส่วนงูมากินอาปลาอยู่อยุธยา
ขอโทษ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 ได้บ่
เขายี่ยังไง
เอ็ดหนาแบบบ่ให้อภัยอีกแล้ว
เกือบเป็นโบราณ เขายิน
เดี๋ยวนะคะ
เขาไม่แนะนำการโพสต์กันอย่างไรบอกได้บ่ได้เขาก็ว่าเลยบอก
ได้เบิดบ่
งวกแล้วจะถึงงวกใส่งวก
เออเขาบ่บอก
แล้วจะถึงงวกใส่
พูดทั้งนั้นก็บ่บิวว่าอย่าง
อ๋ออยู่ตรงไหนน้องบอกเซนอยู่กันไหน
เบิ้งนะเบิ้งนะ
แต่แต่จังไหนบ่ได้อย่างเนี้ย
แล้วก็เหงียบเลย
พักกันตื่นเนาะลืมเนาะ
ดีค่ะ
เอามาเด้อ โอเคค่ะ สวยมาก อ๋อ โอ้สุดยอดเลย เยี่ยมจริง
คุณแอนยิ้มก่อน คุณแอนยิ้มนะคะ ตัว
เบี่ยงเบี่ยงบิดตัว
เออเบี่ยงบิดตัวนิดนึง
ๆ อีกนิด
เอา ไอ้บ่อยเด้อไอ้บ่อยเฮ็ด
อีกนิดนึง นิดนึง ตกเวทีแบบ
สวยมากเลยค่ะ เออ หนึ่งสองสาม
อ๋อได้ค่ะ
สวยมาก
เออ
เปิดหน้านิดนึงค่ะ
อะไรนะ
แล้วก็หัว
ขาเลยว่า เงยเงยหน้าใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ให้ให้งวกทางไหนคะ
อะไรคืองวกคะ
ให้ให้แนมทางไหนคะนี่
ก้มตัวนิดนึงค่ะ
ว่าสวย
อ่าดีมากเลยค่ะสวยมาก
ไม่ต้องวางก็ได้เลย
ดีค่ะสวยมาก
เออมันมันไม่ต้องวางค่ะมันลอยๆแบบนี้แหละ
อ่ะแม่นมบ่ทำงานเลยถ่ายแต่คลิปโอ้ยบ่เนี่ย
อ่ะจิกจิกไว้นะคะ จิกจิกไว้ค่ะ
ดีค่ะ